อัลเฟรด เบิร์นฮาร์ด โนเบล ประวัติศาสตร์ชีวิตของอัลเฟรด โนเบล บิดาแห่งรางวัลโนเบล หนังสือเล่มนี้จะพาคุณย้อนรอยเส้นทางชีวิตอันน่าทึ่งของอัลเฟรด เบิร์นฮาร์ด โนเบล นักเคมีชาวสวีเดน ผู้ให้กำเนิดรางวัลโนเบลอันทรงเกียรติงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ของเขา โดยเฉพาะดินระเบิดไดนาไมต์สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในแง่บวก และลบทั้งความก้าวหน้าและความพินาศในโลกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เราจะได้ติดตามเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโนเบลที่เกิดในครอบครัวนักประดิษฐ์ผู้มีพรสวรรค์ความเพียรพยายามในวัยเยาว์ที่มุ่งมั่นศึกษาค้นคว้า จนกระทั่งค้นพบสูตรผลิตไดนาไมต์ที่ปลอดภัยขึ้นแต่ทรงพลังมากกว่าเดิม ธุรกิจการผลิตอาวุธและวัตถุระเบิดของโนเบลเติบโตอย่างรวดเร็วกระจายไปทั่วยุโรปและสหรัฐอเมริกาสร้างรายได้มหาศาล แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ถูกขนานนามว่าเป็นพ่อค้าแห่งความตายผู้คนต่างเกลียดชังและกลัวเกรงในตัวตนของเขา ทว่าหลังจากที่โนเบลได้อ่านข่าวการเสียชีวิตของตัวเอง โดยผิดพลาดในหนังสือพิมพ์เขาเลยได้เห็นภาพสะท้อนว่าผู้คนมองเขาในแง่ลบเพียงใดนั่น จึงเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตโนเบลตระหนักว่าเขาไม่อยากจากโลกนี้ไปพร้อมกับคำสาปแช่งนั้น โนเบลจึงตัดสินใจเขียนพินัยกรรมครั้งสุดท้ายระบุให้ยกเงินส่วนใหญ่ที่ได้จากธุรกิจวัตถุระเบิดของเขาไปเป็นกองทุนรางวัลประจำปี เพื่อมอบให้แก่บุคคลที่อุทิศตนสร้างคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ให้แก่มนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบทางวิทยาศาสตร์การสร้างสรรค์ผลงานทางวรรณกรรมไปจนถึงการรณรงค์เพื่อความสงบสันติโดยไม่จำกัดสัญชาติ นับเป็นการสลัดภาพลักษณ์เดิมๆเปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากผู้สร้างสงครามมาเป็นผู้สนับสนุนสันติภาพจนวาระสุดท้ายแห่งชีวิตโนเบลยังแสดงถึงความห่วงใยสังคมด้วยการสั่งเผาศพตัวเองในเตาเผา เพื่อมิให้กลายเป็นพิษภัยต่อสิ่งแวดล้อมและผู้คนเป็นการปิดฉากชีวิตอย่างสง่างามท่ามกลางเพลงพิณประกอบพิธีอันแสนศักดิ์สิทธิ์ หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของอัลเฟรดโนเบลเท่านั้น แต่ยังเผยถึงรายละเอียดปลีกย่อยของรางวัลโนเบลอาทิกระบวนการตัดสินรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมที่เข้มงวดความเป็นมาของรางวัลเพื่อระลึกโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ และเบื้องหลังที่ไม่มีการมอบรางวัลสาขาคณิตศาสตร์ นอกจากนี้ยังแนะนำให้รู้จักกับพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวความสำเร็จของเหล่าผู้ได้รับรางวัลโนเบลที่จะมอบแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะเป็นนักประดิษฐ์นักค้นคว้านักเขียน หรือแค่ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวชีวประวัติของบุคคลสำคัญหนังสือเล่มนี้ จะเปิดโลกทัศน์ของคุณให้ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งในชีวิตของอัลเฟรดโนเบลที่หลายคนอาจมองข้ามไปพร้อมทั้งสัมผัสถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ที่จะนำพาทั้งตนเอง และโลกไปสู่ทางที่ดีงามยิ่งขึ้นได้เสมอ หากพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปในเส้นทางชีวิตอันน่าทึ่งของอัลเฟรดโนเบล และค้นพบมรดกอันล้ำค่าที่เขามอบไว้ให้โลกสามารถคลิกสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วคุณจะได้พบกับเรื่องราวชีวประวัติ และข้อคิดมากมายที่เปี่ยมคุณค่า ซึ่งจะอยู่เคียงข้างคุณไปอีกนาน ชื่อผู้เขียนสอไอเดีย อย่าลืมสั่งซื้อหนังสือวันนี้แล้วมาร่วมเดินทางไปในเส้นทางแห่งการสร้างสรรค์ผลงาน และสันติภาพกับอัลเฟรดโนเบลกันนะครับรับรองคุณจะได้ทั้งความรู้ข้อคิด และแรงบันดาลใจกลับไปอย่างคุ้มค่าแน่นอน